สวัสดีทุกคนนะ มาแล้วฮะสำหรับตัวละครหนวดดำนะผมโอ้โหบอกเลยว่าการันตีที่ 3,125 เพชรนะหรือว่า 3,150 ประมาณนั้นนะถือว่าการันตีไม่แพงมากนะครับผม มาดูกันว่าผมจะเป็นยังไงฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยสุ่มตู้ฟรีไปก่อน แต่คือผมเนี่ยได้แน่นอนแหละได้ชัวร์ๆแหละถ้ามันการันตีแค่ 3,000 กว่าเพชรอะเพราะเพชรผมมี 5,000 นะฮะแต่หวังว่ามันจะไม่การันตีแล้วกันนะเพราะผมเนี่ยรอเขามาอย่างยาวนานนะหวังว่าเขาเนี่ยจะ มีอะไรตอบแทนนะฮะ ตอนนี้ยังเฉยๆอยู่ฮะ <laughs> คือถ้าเลย1,000ไปเนี่ยมันจะไม่เฉยละ แต่คืออยากจะให้มันออกเร็วๆฮะ มาหน่อยนะขอร้องละฮึบ skip ไม่มาว่ะยังไม่มา ไม่เป็นไรอย่างน้อยสุ่มไปก็ได้เศษนะฮะก็ถือว่ายังดีนะ โอเคสุ่มไปเรื่อยๆฮะ มาขอเอาไปรีใหม่ก่อนแล้วค่อยเข้ามาสุ่มใหม่ ชุบโอเค skip โอ้โห มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ <laughs> สูตร skip นี่คือยังได้ผลอยู่นะฮะแม่ของจริง นี่ฮะหนวดดำเวล60อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวผมไป ยัดเศษก่อนดีกว่าเศษมีไม่พอนะแต่ว่ามันมีตู้เศษคุ้มๆอยู่นะนี่ เพชรในคลังผมนะผมเอามาเติมฮะโอ้ยเกือบ 5,000 ดีเลยไปรอสุ่มตัวเอ็กตัวที่3นะถ้ามันมีนะโอเคไหนเอ่ยไหนเอ่ย ชิ้นส่วนนะมีแค่1,000 กว่า แต่ว่ามันมีตู้คุ้มๆอยู่ เดี๋ยวผมไปสุ่มให้ดูอะ มา ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวคลิปมันสั้นโอ้โห หนวดดำมันออกเร็วเกินไปนะก็ถือว่า ดีแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ดีดีแล้วนะมีเพชรเหลือๆนะ มา มันก็จะเป็นตู้นี้นะไอ้ตู้เนี่ยอันนี้นะคือได้เกือบ100เศษเลยนะผม250เพชรมั้งนะมาได้100เศษแหละมาผมจะสุ่มเอาเศษไว้ยัดหนวดดำนะ โอเคได้มา40แล้วสุ่มอีก มาชึบ โอเค step ต่อไปฮะได้ละอีก60เศษนะก็จะยัดหนวดดำเลเวล100โอ้โหถือว่าเป็นการเดินทางมาอย่างยาวนานแล้วก็ปิดฉากได้สวยงามนะถ้ามันออกมาแบบนี้นะผมไม่การันตีด้วยนะ ถือว่าคุ้มค่าที่รอมาอย่างยาวนานนะเดี๋ยวเอาไปเล่นนะ บอกเลยว่าน่าจะมันแน่นอนกับตัวละครตัวนี้นะ โอเค ขายเท่าไหร่800ใช่ไหม โอเค เวล100ไปเลยหนวดดำ มา ชึบ เรียบร้อย ในที่สุดนะผม ความฝันที่รอมา4 ปีนะฮะได้มาแล้วหนวดดำเวล100นะทำบูตันไหมไม่รู้นะผมเศษไม่พอค่อยว่ากันเนี่ย โอเค นี่ฮะโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นดูก่อนนะว่าเป็นยังไงนะวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ